สวัสดีค่ะ
ห้องเรียนเรียนดีแหล่งเรียนรู้ช้าแต่ของเด็กมัธยมประมาณลำศักดิ์อุทัยธานี
สวัสดีตอนเช้าวันที่ 20 นะคะ
ในช่วงแสงตะวัน
20 กันยายน 2567 ค่ะ พ่อกินข้าวเช้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มันเช็ดปาก โอเค เอ็นตัวมาข้างหน้า จะได้ไม่หก เอ๊ะ กระดกช้อนขึ้น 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 เก่งเก่งเก่ง จะได้ยินเสียงทีวีนะคะ เพราะว่าดูทีวีอยู่ สำลัก สำลัก กระดกช้อนขึ้น กระดกช้อนขึ้น โอ้ เก่งเนี่ย พ่อเก่งเนี่ย <laughs>
ห้องอาหารของเราเนี่ยเปิดมานานกว่า 25 ปีครับ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จมากๆครับในการทำเมนู
พ่อกินข้าวปั่นนะคะ
all you can eat ซึ่งเมนูปัจจุบันของเราเนี่ยมีตัวเลือกให้แขกเลือกมากกว่า 120 รายการครับ และนอกจากนี้ครับยังให้บริการในส่วนของเมนู à la carte อีกด้วย ซึ่งเราเนี่ยเน้นที่จะเสิร์ฟความสดใหม่ครับ แล้วก็บริการที่มีเลิศให้กับลูกค้าครับบรรยากาศร้านของเราเนี่ยเหมาะสำหรับทุกโอกาสพิเศษของคุณลูกค้าเลยครับผม
ค่อยๆกิน เดี๋ยวสำลัก
มีอะไรกันบ้างคะเชฟจ๋า ก็ที่มีอาหารชุดปลาดิบและซูชิรวมนะครับ ชุดปลาดิบจะมีวัตถุดิบที่เรานำมาสด
กระดกขึ้น กระดกช้อน
ก็จะมี
โอ้ เก่งเก่ง
ปลาแซลมอน มีปลาทาโนกิแล้วก็มีปลาทูน่าแล้วก็
พอกินข้าวเช้า
นะครับซูชิก็จะมีปลาไหลปลาโทโร่ปลาแซลมอน
<laughs> แม่ไม่อยู่นะคะ แม่กับ
แล้วก็ฮามาจิแล้วก็มีปลาฉลาม
พี่สาวคนโตแม่กับลูกสาวคนโตไป
แล้วก็รวมทั้งซาบะด้วย
กับหลานไปงานกีฬานะคะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่งานกีฬา
ก็เป็นเมนูทะเลรวม
ออกกำลังกาย <laughs> ออกกำลังกายที่อาคารอเนกประสงค์ใกล้ๆตรงเนี้ย
แล้วหอยนางรมมาจากเกาหลีนะครับกุ้งทะเลหัวกระดงชาวไทยเราเนี่ย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ <laughs>